มันจะกว้างกว่าตัว 30 ขึ้นมาอีกนิดนึง ได้เครื่องเสียง BOSE นะ ตัว Traction Control System นะ Adaptive Cruise Control Navigator ครบครัน CX-5 รุ่นท็อปเบนซินนะครับ อันนี้เป็นตัว 20 SP นี่มาพร้อมกับเรดาร์ข้างหน้านะครับ แล้วก็มีตัวไฟหน้า ALH นะ อันนี้เป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะ นี่ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลย สวยๆ อย่างนี้เลย แล้วตัวรุ่นท็อปเนี่ยได้แม็กขอบ 19 ลายนี้นะ นี่ แล้วก็ยางเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่เลย อันนี้ยางปี 24 ดอกยางเต็ม ใหม่ๆ พร้อมใช้เลย เพิ่งเช็คระยะให้พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ให้ดูสภาพโดยรวมได้ด้านนอกนี่ นี่ รวมทั้งได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ นี่มีเซ็นเซอร์หลัง อ่ะไหนๆเปิดท้ายแล้วเนี่ยเราเช็คสภาพกันหน่อย นี่ อันนี้บอดี้เดิมแบบนี้เลยนะครับ ฝาหลังเดิมนะ รถสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วตัวรุ่นท็อปเนี่ยได้ อันนี้เป็น sub box เครื่องเสียง BOSE นะ นี่มีซิลิโคนสวยเดิมแบบนี้เลยนะ
เบาะหลังหายไปไหนพี่
อ้าว เบาะหลังหายแหมมันพับได้นะครับ นี่ ก็เนี่ย CX-5 พอเป็นรถขนาดใหญ่นะ อันนี้ก็นี่เรียกว่าเก็บของจุได้เยอะมาก อันนี้เอาออกได้นะ อ่ะ อันนี้มีม่านปิดสัมภาระด้วยนะ อันนี้ก็กดเปิดนี้ได้นะครับ นี่ก็จะเก็บของได้เยอะเลย อันนี้จะใหญ่กว่า CX-30 ขึ้นมานิดนึง นี่ อันนี้ก็จะเกี่ยวข้างบนเอานะครับ เป็นม่านปิดสัมภาระเพิ่มความส่วนตัวตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวพับเบาะขึ้นมาก่อนดีกว่า อ่ะ มาดูกันต่อตรงนี้เลย อ่ะ เรียบร้อย มีที่วางแขนที่วางแก้ว อ่ะ ดู sizing กันหน่อย ผมสูง 170 นะ headroom ประมาณนี้ headroom เรียกว่ามันจะกว้างกว่าตัว 30 ขึ้นมาอีกนิดนึง นี่มีแอร์โดยสารตอนหลังก็จะได้ไซส์ใหญ่เลย รถใหม่นี่1.3 ล้านนะ ตอนนี้เขาราคาปรับลงหน่อย แต่ยัง1.3 ล้านอยู่ อันนี้เรียกว่าประหยัดไปเยอะมากๆลดไปกว่า 800,000 นี่สภาพก็ยังโอเคเลยนะ อันนี้เลขไมล์140,000แต่เป็นเลขไมล์แท้นะครับ เข้าศูนย์ตลอดประวัติครบ อันนี้ราคาเรียกว่าหล่นมาเยอะมากๆแล้ว กับราคา 549,000 บาทฟรีดาวน์0 บาท อันนี้ปี 2019 นะ กับ CX-5 20 SP รุ่นท็อปเบนซินนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันต่อ ตัวรุ่นท็อปเบนซินเนี่ย นี่ได้ออปชั่นอะไรบ้างนี่มาดูกันหน่อย นี่ได้เครื่องเสียง BOSE นะครับ แล้วก็นี่พวกระบบความปลอดภัยนี่ ปุ่มฝาท้ายไฟฟ้านะ กดตรงนี้ได้ด้วย อันนี้เป็นตัว traction control system นะครับ อันนี้เตือนออกเลนก็ปิดได้ i stop ถ้าต้องการแบบ ไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วนะ ก็ปิด i stop ได้ เวลารถหยุดนิ่งแล้วที่มันตัดเครื่องเองนะครับ อันนี้ Parktronic ก็เปิดปิดได้ถ้ากันรำคาญเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะ เวลาติดไฟแดง อันนี้ก็มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับ หรือ Mazda Radar Cruise Control แล้วก็มีพวงมาลัยฟังก์ชันคำสั่งเสียง มีครบหมดเลย เนวิเกเตอร์ นี้โหมดสปอร์ตก็มีโหมดการขับขี่นะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto hold กล้องหลัง ครบครัน ออปชันที่มีในตลาดมีครบหมดเลย อ่ะ DVD ก็มี แอร์นี่เป็น Air Dual Zone นะ ก็เรียกว่าปรับได้ทั้งสองฝั่งนะ คนนี้ร้อนคนนี้เย็นอยากได้แบบไหนได้หมดเลย แล้วก็ครบครัน ครบถ้วน อ่ะ ไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ถ้าดูมาถึงขนาดนี้แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม ช่วยกดไลค์คอมเมนต์กันนิดนึงนะครับ อ่ะ อันนี้ฝาเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับ คันหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใด อันนี้เรา clean ห้องเครื่องให้ครบหมดแล้ว พร้อมใช้แบบนี้สวยกริบๆแบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างหลักกันดีกว่า อ่ะลูกศิษย์เปิดโปงครับ อันนี้ก็เปิดเมสปอตเดิมนะ สแตมป์โรงงาน อันนี้เป็นโครงสร้างแชสซี body หลักนะ ก็เรียกว่าตัวโครงหลักรถเลย ไม่มีชนไม่มีเชื่อมอะไรใด ๆ มั่นใจได้เลยนะครับ ถ้ารถมีอุบัติเหตุเนี่ยจะชนถึงพวกนี้เราไม่เล่นนะครับ เราตรวจโดยช่างประสบการณ์นะ แล้วเรา double check ตรวจกับ third party มีใบตรวจรถ inspection report ทุกคันนะครับ มั่นใจได้เลยนะ อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม <coughs> อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เรามีฝ่ายขายดูแลให้นะครับ อันนี้ก็เมสปอร์ตเดิมนะครับผม อันนี้ซ้ายกับขวาข้างหน้านี้เหมือนกันเลย อันนี้เป็นโครงหลักเลยนะครับ จะแยกกับตัวประตูรถนะ อันนี้เวลาเขาตรวจรถให้กิเลสเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญกับตรงนี้เป็นหลักนะ แล้วเรานอกจากตัว body เนี่ย เราให้ความสำคัญกับเรื่องตัวเลขไมล์ด้วยนะ ก่อนเราซื้อเข้าทุกคันเราตรวจทั้งตัว body แล้วก็ตัวเลขไมล์กับการเข้าสู่บริการนะครับผม คันนี้ก็เพิ่งเช็คระยะให้พร้อมใช้เลย อันนี้ สวยเดิมนะครับในสปอตเดิม โอเค สวยเดิมครบถ้วน ถ้าสนใจก็ทักมานะครับ เดี๋ยวดูแลให้ รีบมาเป็นลูกศิษย์กันนะครับ